สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เมาส์ มันส์ Y รายการนี้นะคะจะนำเอามังงะ อนิเมะ ซีรีส์ นิยาย หรือแม้กระทั่งโมเมนต์จิ้นจิ้นวายๆมาเมาส์มอย spoil เล่าสู่กันฟังนะคะ แถมสาระน่ารู้อีกเล็กๆน้อยๆที่อาจจะมีความเกี่ยวข้อง หรือไม่มีความเกี่ยวข้องเลยก็ได้นะคะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแรกของรายการ ดังนั้นนะคะเราก็เลยมีมังงะอยากจะมานำเสนอ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ ช่วง spoil เอามัน ช่วง spoil เอามันของคลิปนี้นะคะ เราอยากจะนำเสนอมังงะเรื่อง Mauri to ryuu เป็นมังงะที่มีแนวไปในทางของแฟนตาซี comedy โรแมนติก นิดๆ ดราม่าหน่อยๆ อะไรประมาณนั้น ซึ่งเนื้อเรื่องนะคะจะเป็นประมาณว่าการพบรักของเหล่าเทพเจ้าพเนจรที่แบบดันมาตกหลุมรักกับมนุษย์อะไรประมาณนั้น ซึ่งเรื่องนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ตอน แต่ตอนที่เราจะขออนุญาตยกขึ้นมานำเสนอเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าตอนของมังงะเซตนี้ค่ะเรื่องราวนะคะก็จะเป็นประมาณว่าหมู่บ้านนี้นะคะได้ทำสัญญากับเทพเจ้ามังกรที่ได้มาปักหลักอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ โดยการที่จะสังเวยชีวิตของเด็กสาวบริสุทธิ์นะคะให้กับเทพเจ้ามังกร แต่พออยู่มาวันหนึ่งนะคะ ผู้หญิงในหมู่บ้านนะคะหายไปแบบหืมเป็นปริศนาเลย แบบอยู่ๆก็หายไป ชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะ ก็เลยเหมือนแบบอ่ะผู้หญิงหายหายไปไหนหมดทำไงดีล่ะ ก็ไปเจอน้องคนนึงนะคะ ซึ่งก็คือตัวเอกหลักในเรื่องนั่นแหละ ที่เรามักจะเรียกกันว่าเคซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นฝ่ายรับเนาะไม่ใช่ฝ่ายรุก ตัวน้องเองเนี่ยค่ะ มีสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยสมบูรณ์มากนัก เออ คือน้องตาบอด พ่อแม่น้องก็ไม่มี น้องเป็นเด็กกำพร้าค่ะคุณผู้ฟัง แต่ข้อดีของน้องคือน้องหน้าตาดีไง แถมแบบน้องออกทรงหน้าผู้หญิงด้วยอะ เออ ก็เลยเหมือนว่า เออแทนแทนกันได้ เทพเจ้าไม่รู้หรอกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่คือแบบเทพเจ้าก็ไม่ได้โง่นึกออกปะ ด้วยความที่แบบ เออ อาจจะแบบว่า เฮ้ย หน้าตาน้องน่ารักอะไรอย่างงี้ ก็เลยบวกกับว่าฉันก็คือกินเนื้อผู้หญิงมาตลอดอะไรอย่างงี้ เอ้ยมีเด็กคนนี้มาแบบ เอ้ย ลองเก็บไว้ก่อนดีไหม แล้วเนื้อเรื่องก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆค่ะ มันมีประเด็นขึ้นมาตรงที่ว่า เอ่อ สืบสาวเล่าความกันไป แล้วก็เหมือนประมาณว่าไปเจอว่า เออ เหตุผลที่แท้จริงของที่ผู้หญิงในหมู่บ้านหายไปเนี่ยมันหายไปเพราะอะไร เออ มันคือแบบว่ามีขุนนางเนาะ เขาจับตัวสาวๆในหมู่บ้านไปหมดเลย ก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่า อ๋อ ทำไมถึงต้องส่งน้องมา เพราะว่าผู้หญิงในหมู่บ้านน่ะไม่มีพอทั้งคู่อยู่ด้วยกันนะคะ ก็เหมือนแบบ อ่า มีแผนว่าอยากจะช่วยผู้หญิงที่ถูกขุนนางคนนี้จับตัวไป ก็เหมือนน้องเองอะค่ะ ก็ขอร้องอยากจะให้ท่านเทพเจ้าเนี่ย เออ ช่วยไปช่วยเหลือผู้หญิงหน่อยอะไรอย่างนี้ ซึ่งหลังจากเนี้ยจะไม่สปอยให้ฟังแล้วนะ <laughs> จะให้ไปหาอ่านเอง <laughs> เป็นไง หักดีไหม เล่ามาซะแบบเอ้ยเกือบถึงจุดพีคแล้วแล้วอยู่ๆก็แบบอ่ะหยุดเอออันนี้คือเป็นคอนเซปต์ของรายการอะไรค่ะก็เราว่านะไปหาอ่านเองอ่ะน่าจะโอเคสุดอ่ะคืออันเนี้ยคือเอามาแนะนำให้ฟังเออแล้วก็อย่างที่บอกนะคะจะมีสาระเล็กๆน้อยๆติดสอยมาในคลิปนะคะซึ่งนั่นก็คือช่วงรู้เปล่าลองมาทำความรู้จักกับเทพเจ้ามังกรในเนื้อเรื่องนะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยมีต้นแบบมาจากมังกรตนไหนในตำนานความเชื่อของชาวญี่ปุ่นเกี่ยวกับเทพเจ้ามังกรเรียวจินคนญี่ปุ่นเนี่ยมีความผูกพันกับเทพเจ้าองค์นี้ค่อนข้างมากอยู่พอสมควรซึ่งชื่อจริงๆของเขาแล้วนะคะชื่อโอวาทัตสึมิหรือที่แฟนๆมังงะอนิเมะเข้าใจกันในชื่อเรียกที่ว่าริวจินหรือเรียวจินตามตำนานของญี่ปุ่นนะคะว่ากันว่าริวจินเนี่ยเป็นเทพเจ้าผู้พิทักษ์ท้องทะเลริวจินเนี่ยถือเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจของมหาสมุทรมีรูปร่างลักษณะคล้ายงูปากใหญ่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้อาศัยอยู่ในราชวังใต้ทะเลหรือที่เรียกกันว่าริวกุโจซึ่งสร้างขึ้นจากสาหร่ายสีแดงและสีขาวซึ่งปกติแล้วเนี่ยริวจินนะคะจะมีบริวารเป็นเต่าทะเลฝูงปลาหรือแม้กระทั่งแมงกะพรุนนะคะมีตำนานหนึ่งเกี่ยวกับเทพเจ้ามังกรกล่าวไว้ว่าริวจินเนี่ยเป็นพ่อขององค์หญิงโอโตฮิเมะที่แต่งงานกับเจ้าชายโฮริจักรพรรดิองค์แรกของญี่ปุ่นดังนั้นนะคะเทพเจ้ามังกรเรียวจินจึงถือเป็นหนึ่งในบรรพบุรุษของราชวงศ์ญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ในทางศาสนาชินโตแล้วเนี่ยเชื่อกันว่าเทพเจ้าองค์นี้นะคะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการเกษตรมนุษย์เนี่ยจึงมีความเชื่อว่าถ้าเกิดบูชาหรือว่าสังเวยเด็กผู้หญิงให้กับเทพเจ้าองค์นี้แล้วเนี่ยจะทำให้ฝนเนี่ยตกถูกต้องตามฤดูกาลเอาง่ายๆก็คือเปรียบเสมือนพญานาคบ้านเรานี่แหละและด้วยเหตุที่ว่าเทพเจ้ามังกรเรียวจินนะคะเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลดังนั้นนะคะชาวประมงของญี่ปุ่นเนี่ยจึงมักจะขอพรกับเทพเจ้าองค์นี้ก่อนออกเรือเสมอโดยมักจะขอให้คลื่นลมสงบแล้วก็จับปลาได้เยอะๆชาวประมงเนี่ยค่อนข้างที่จะศรัทธาในเทพเจ้าองค์นี้ค่อนข้างมากดูจากได้ว่ามีเทศกาลหลากหลายเลยที่จะเกี่ยวกับทางน้ำไม่ว่าจะเป็นเทศกาลแห่งร่องน้ำอุรามาซุริเทศกาลแห่งชายหาดอิโซมาซุริและเทศกาลแห่งกระแสน้ำชิโอมาซุริผู้คนที่ศรัทธาในเทพเจ้าองค์นี้นะคะด้วยความที่มีความศรัทธาในเทพเจ้าองค์นี้นะคะก็ได้มีการตั้งศาลคุซุริวขึ้นมาที่ทะเลสาบอาชิในเมืองฮาโกเนะที่ศาลเจ้านะคะจะมีพิธีกรรมเพื่อสักการะท่านเทพเจ้ามังกรเนี่ยทุกๆวันที่สิบสามของเดือนมิถุนายนซึ่งถ้าใครได้มีโอกาสไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะก็ลองแวะไปสักการะได้นะคะและนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันส่วนถ้าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยเราจะได้มาอ่านแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะของรายการถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าจะเอามังงะเรื่องอะไรมาแนะนำและจะมีสาระดีๆอะไรพ่วงท้ายมาให้ก็ต้องรอติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ